ดีนะครับ วันนี้พบกับ Diamond Craft นะครับ วันนี้เราจะมาจับเวลาในการเล่น slime block ไม่ใช่ slime boat นะครับ slime boat 100บล็อกนะครับ คือ slime 100บล็อกอะครับ เราจะมาจับเวลานะครับ ตั้งแต่ slime บล็อกแรก <coughs> นะครับ คือมันหยุดไม่ได้เลยนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอา ขอโทษด้วยนะครับ เกิดการผิดพลาดนิดนึงนะครับ ที่เราเรียกง่ายๆนะครับ ก็คือว่าเอียงนะครับ เอียงอ้อเอียงงอ เรียงอีเรียง เรียงเรียงเรียงอีเรียง นี่นะ ต้องตลอดเลยนะ ก่อนอื่นต้องทดสอบระบบเครื่องก่อน นี่นะก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเคทดสอบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนับกันนะครับ 1 2 อง สาม สี่ ห้า อ่ะ หก ได้ 6 วิแล้วครับ ก็เร็ว มันก็จะเร็วกว่า มันก็จะเร็วกว่าการวิ่งน้ำแข็งนะครับ วิ่งบนน้ำแข็งนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ